สวัสดีจ้า วันนี้เรามาทำไข่เจียวด้วยหม้อทอด จะทำไข่ต้มจืดไข่เจียวหมูสับ ตอนนี้จะมาเอาไข่ออกจากหม้อทอดก่อน อันนี้ไข่เจียวหมูสับ ใส่หม้อทอด 15 นาที ก็จะออกมาประมาณนี้ จะมาทำต้มจืดไข่เจียวหมูสับ อันนี้ต้มจืดเราก็ทำไว้แล้ว ต้มจืดวุ้นเส้น นี่ ใส่วุ้นเส้น ใส่แครอท ใส่ผักกาดขาว เสร็จแล้วเราก็จะเอาไข่ลง มันก็จะเป็นไข่เจียวหมูสับอะไรนะ ต้มจืดไข่เจียวหมูสับ ก็จะเป็นผัดกะหล่ำปี ผัดกะหล่ำปีใส่กุ้ง กะหล่ำปีผัดพริกแกง พูดง่ายๆ กะหล่ำปีผัดพริกแกงเนาะ สีสันน่ากินไหม ไม่ได้ดู ไม่ได้ทำ ไม่ได้ถ่ายตอนทำส่วนประกอบ อันนี้ก็จะมีกะหล่ำปีแครอท กุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆ แล้วก็เลยมาหั่นเป็นชิ้นๆเอา เพราะว่ามันใหญ่เกิน กุ้งลายเสือ ตัวเดียวก็ผัดได้กระทะนึง ผัดพริกแกง เดี๋ยวเรามาเอาไข่ออกจากหม้อทอดดีกว่า นี่จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ เป็นชิ้นๆพอดีคำเดี๋ยวเราที่คีบ เอาที่คีบมาคีบใส่หม้อเนาะ นี่ โอ้โห น่ากินไหมพี่น้อง เราจะมาเอาใส่หม้อ ไข่เจียวหมูสับ อันนี้หม้ออันนี้สำหรับเอาไว้ทำไข่เจียวที่อยู่กับหม้อทอดโดยเฉพาะ นี่เราก็ใส่หมูลงไป ใส่ไข่ที่เราทำเสร็จ นี่ น่ากินไหมพี่น้อง นี่ใส่ลงไปแล้ว ต้มจืด ไข่เจียวหมูสับวุ้นเส้นนี่ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย โอเคจ้า เดี๋ยวเรามาตักใส่